ค่ะชื่อมิ้มนะคะไอณรัช สุดจักร์ค่ะ ชื่อจริงนามสกุลจริง Facebook ก็ชื่อนี้เลยนะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ จากคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ของครูสิตา แล้วก็เรียนรู้กับครูสิตานะคะ มาตลอดทั้งในคอร์สทั้งเรียนฟรีหน้าเพจนะคะ จากเมื่อก่อนเนี่ยที่เราเป็นคนเครียดง่าย เราเป็นคนที่ซีเรียสทุกอย่างเลยเก็บทุกอย่างของทุกคนทุกคำของทุกคนนะคะมาคิด และเราก็เป็นเสาหลักของครอบครัวทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราต้องรับหมดทุกอย่างนะคะ มันก็กลายเป็นสะสมความเครียดค่ะ เป็นโรคไมเกรน เป็นมากจนแบบถ้าเราปวดมากๆก็ต้องไปให้คุณหมอค่ะฉีดยาให้เราถึงหาย พอเราได้มาเรียนนะคะ เรารู้เลยว่าอ๋อเราเป็นคนที่เก็บขยะเนี่ยเข้ามาอยู่ในหัวเราทั้งหมดเลยอะแล้วเราก็เก็บเรื่องราวลบๆเสพเรื่องราวลบๆดูแต่เรื่องราวลบๆเข้ามา เราเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ค่ะ เริ่มเสพเรื่องราวลบๆพูดเรื่องราวดีๆบอกรักขอบคุณร่างกายตัวเองเหมือนในคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ แล้วปรากฏว่าเฮ้ยเราหายโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยอยู่ๆวันหนึ่งเราไม่ต้องกินยาอีกแล้วอ่ะมันสุดยอดมากๆและดวงตาเราเริ่มมองไม่เห็นตอนนั้นเราไม่มีพลังในการไปต่อนอนร้องไห้ค่ะ รู้สึกว่าทำไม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 ฉันต้องเป็นแบบนี้ พอเรามาได้เรียนกับครูตา เราเข้าใจว่าอ๋อไม่เป็นไร เรามีอวัยวะส่วนอื่น เราสามารถทำได้หลาย ๆ อย่าง เราสามารถสร้างสิ่งดีๆให้กับผู้คนได้มากมายเฮ้ยเรามีสิ่งอื่นอยู่อะอวัยวะอื่นอยู่อะเฮ้ยไม่เป็นไร มันแค่เป็นแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเราขอบคุณเขา มันทำให้เรามีพลังในการไปต่อค่ะ ก่อนหน้านั้นทำงานประจำนะคะมา สิบเจ็ด ปี แล้วก็ตัดสินใจที่จะลาออก เพราะเราต้องการประสบความสำเร็จ เราอยากจะดูแลแม่ของเราให้ดีที่สุด เราก็เลยตัดสินใจลาออกทำ Stone Magic World กับครูสิตาค่ะ แล้วพอที่ครูสิตาเปลี่ยนเป็น TSW ก็คือไม่ลังเล รู้เลยว่า TSW ครูสิตาสร้างมาเพื่อให้ทุกคนประสบความสำเร็จ เพื่อให้ได้ช่วยเหลือผู้คน ก็ตัดสินใจเลยค่ะ ว่ามาทำ TSW ตัดสินใจเปิด small ก่อน แล้วก็อธิษฐานจิตนะคะ ได้เงินมาหนึ่งก้อน แล้วก็มาลงเป็น VIP แล้วก็เอากำไรไปลง Super VIP และหลังจากนั้นเราก็ประสบความสำเร็จเรียนในคอร์สของครูสิตาทำในสิ่งที่ครูสิตาสอนในคอร์สทำให้เราสร้างกำไรได้มากกว่า ห้าแสนสี่หมื่น ค่ะ ในระบบขอบคุณครูสิตา ขอบคุณพี่เพิร์ลขอบคุณแอดมินทุกคน ขอบคุณระบบ ขอบคุณทุกๆ สิ่งทุกๆอย่างแม่ทีม ทีมงานหรือลูกค้าทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ